แค่อธิบายยาวๆ
สรุปคลิปนี้เลยผม จบแล้วครับ อันนี้คือแค่เอาเป็นเริ่มต้นนะของ
สรุปแล้วนะ
Metaverse ครับ นี่คือ EP 1 เดี๋ยวตามใน
โอเคโอเค
EP ที่2นะครับ หมดเวลาพอดีครับ
โอเคเอาขออภัยด้วยก็ ไลน์น่าจะพยายามคุมเวลาให้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าจริงๆไลฟ์วันพฤหัสเป็นวันที่งานเรารัดตัวพอสมควรแต่ว่าอยากจะเปิดรายการใหม่ที่ชื่อว่า Metaverse Talk ก็จะเป็นรายการที่แบบพูดคุยสบายๆอย่างนี้แหละเอามาแลกเปลี่ยนกันก็ในฐานะที่ผมกับพี่คิมต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้เก่งนะแล้วก็จริงๆแล้ว Metaverse เป็นธีมใหม่ที่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องไหนมาหรือว่าจะแบบ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยอาจจะพูดถูกหรือพูดผิดก็ได้แต่สิ่งที่ อยากจะทำรายการนี้ขึ้นมาคือมานั่งถกเถียงกันแล้วก็เหมือนกับว่ามาอัปเดตข่าวมาตามดูการดำเนินไปแล้วกันของเทรนด์เนี้ย Metaverse เพราะว่า มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆตอนที่กระโดดเข้ามาทำคอนเทนต์คริปโตครั้งแรกอะที่ถึงแม้ว่า มันจะมีทั้งกระแสด้านบวกด้านลบแล้วก็หลายคนบอกว่ามันมาแรงจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนที่เจ็บจากมันแล้วคนก็หลายคนก็ชี้ว่ามันคือแชร์ลูกโซ่แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งก็คือ โดยเฉพาะพี่คิมแล้วก็ผมเองอะก็มองว่า Metaverse เป็นธีมระยะยาวนะเป็นธีมระยะยาวที่จะเกิดขึ้นแล้วก็โลกกำลังวิ่งไปทางนั้น อย่างที่พี่คิมบอกว่ามันไม่ใช่ว่า เราคิดเองคือเราก็คิดเองอะส่วนแต่ว่าส่วนที่มัน proof ก็คือเฮ้ยมีผู้เล่นรายใหญ่อะชัดๆเลยอะที่เป็นคนจุดกระแสก็คือทาง Facebook เนี่ยที่วิ่งเข้ามาหา Metaverse มันทำให้ เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับว่าพอคนที่แบบมีเงินเยอะๆเข้ามาต้องตั้งคำถามว่าตอนนี้เขากำลังจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แปลว่ามันเป็นโลกอนาคตแล้วแหละมันเป็น future แล้วแหละมันคงจะมีโอกาสอยู่ในนี้ก็เลยวิ่งเข้ามาหา นะครับท่ามกลาง กระแสที่เป็น FOMO ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าอยากจะมาถกเถียงกันแล้วกันว่า อะไรคือดีอะไรคือความจริงเหรอต้องใช้คำนี้หมายถึงว่าลับคมแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้จะตัดสินว่าอะไรดีไม่ดีแต่ว่าอยากจะคุยกันว่าแต่ละอย่างอ่ะมันเป็นโอกาส หรือความเสี่ยงยังไงในแต่ละ asset ในธีมนี้นะครับซึ่งในมุมมองของพี่คิมเองอ่ะก็มองว่าMetaverse เนี่ย จริงๆมันเป็น need ของผู้คนมานานแล้วนะครับก็คือเรื่องของการพยายามที่จะสื่อสารกันและกันน่ะกับคนที่อยู่ไกลๆโดยที่พยายามให้ เจอกันในเหมือนกับว่าเจอหน้ากันจริงๆได้เหมือนเดะที่สุดแล้วก็ ซื้อเขาเรียกอะไรเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าจะกิจกรรมที่มันคือกิจกรรมทุกอย่างนั่นแหละกิจกรรมที่เราพูดคุยสื่อสารกันและกันยิ่งถ้าแบบ เจอหน้าแล้วกินข้าวได้ในโลกเสมือนมันก็ยิ่งดีอะเนาะคือมันเป็นนิดนี้อยู่แล้วก็พี่คิมก็เลยเปิดเล่าเรื่องประสบการณ์ว่าทำโลกเราอะพฤติกรรมมนุษย์อะ มันพยายามที่จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับจากยุคแรกๆใช่ไหมยุคPirch นะครับ MSN อะไรเงี้ยที่เราพูดคุยกันก็มันอาจจะเป็น2มิติแล้วก็ มันไม่ใช่แค่การแบบแค่พูดคุยกันอะแต่ว่ามันมี มันมาสู่เรื่องของเกมที่มันมีมิติมากขึ้นตรงที่ว่าเฮ้ยเกมอะมันมี character แล้วนะมันมีกิจกรรมที่ อยากจะจีบสาวอะหล่ออะไปรับกระสุนแทนอะไรประมาณเนี้ยเอ้ยจริงๆแล้วอะมันไม่ได้มีแค่การสื่อสารแล้วนะมันมีเรื่องเหล่านี้ที่มันมีค่ามันมีของมีค่าตั้งนานแล้วมันมี asset อยู่บนนี้ตั้งนานแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยมันยังไม่ปลดล็อกสักทีจนกระทั่งตัวของบล็อกเชนเนี่ยเข้ามานะครับที่ทำให้อะ asset มัน move เข้ามาวันนี้ได้จากสมัยแต่ว่าต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่าเดิมอ่ะเขาก็ต้องทำ currency ให้แข็งก่อนทำ DeFi ให้แข็งก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ DeFi ก็เริ่มแข็งมาประมาณนึงแล้วเทรนด์เรื่องของ NFT ก็เลยเริ่มมาจริงๆแล้ว NFT คนก็แบบคุยกันว่าเฮ้ยตกลงมีค่าหรือไม่มีค่าแต่ว่าพี่คิมพยายามจะเชื่อมโยงว่ามันเป็น need แบบนี้อยู่แล้วมันเป็น need ที่จริงๆมันมี asset อยู่บนโลกออนไลน์อยู่แล้วเพียงแค่ว่า เราไม่ได้รู้สึกอะว่ามัน คือมันไม่เคย monetize ได้เราไม่เคยตีราคาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้ขณะนี้พอมันมีขึ้นมามันทำให้ สิ่งต่างๆอะที่คุณเห็นตอนนี้ที่เขาไฮกันว่าเอ้ย Metaverse Metaverse อะมันก็จริงแหละที่มัน Metaverse แต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งละกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบเนี้ย อาจจะยังไม่ต้องรีบมากหรือเปล่าแต่ก็ว่าไปนะแต่ว่า เราก็จะมาค่อยๆคุยกันแล้วกันว่าอะไรที่น่าจะมี potential ซึ่งพอเป็นมุมของพี่คิมอ่ะพี่คิมค่อนข้างให้น้ำหนักกับเรื่องของความ decentralized เนาะทำให้กลายเป็นว่าสองโปรเจกต์ที่ตอนนี้อยู่ในโฟกัสตอนนี้กลายเป็น Sandbox กับ Decentraland แต่ก็ไม่ใช่คำแนะนำว่าเอ้ยไปซัดกันเถอะ Decentraland หรือว่า Sandbox แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงจะมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยทำไม2ตัวนี้ถึงแตกต่างและกันว่าเอ้ยทำคือเขาเรียกอะไรมันเป็นมุมมองของพี่คิมแล้วกันว่า2โปรเจกต์นี้มันมีเขาเรียกอะไร rhythm หรือว่ามุมมอง vision ของเขาอ่ะค่อนข้างจะสะท้อนให้เห็นว่าไอ้คำว่า Metaverse จริงๆแล้วอ่ะมันจะสะท้อนผ่านมุมมองไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะ fail ก็ได้นะแต่ว่าลองมาแกะมุมมองกันดีกว่าในฐานะที่เขาอ่ะทำโปรเจกต์เนี้ยมาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบปีจริงๆ Sandbox อะทำมาก่อนปี 2017 อีกแต่ว่าพยายามทำขึ้นมาก็เดี๋ยวจะดูว่าสนอง เขาเรียกอะไรอ่ะ จะสนองความต้องการของผู้คนได้ขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังดูเนี่ย ธีม Metaverse มันเกี่ยวข้องหมดเลยนะกับ DeFi ถ้าจะพูดในฐานการเงินอาจจะเลือกเป็น chain ก็ได้เอาอันนี้ส่วนตัวเลยยังมองว่าธีม Metaverse ที่ชัดที่สุดอาจจะเป็น Ethereum ด้วยซ้ำ <laughs> อาจจะใส่ความคิดเห็นเข้ามานิดหน่อยเพราะว่าคือยังไงซะ เขาเรียกอะไรอะชุมชนมันอยู่ที่ไหนอะไอตัวที่เป็นฐานอะมันได้ประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ยถ้าจะมอง next ล่ะถ้าจะเอาให้เกี่ยวกับ Metaverse น่ะ สิ่งที่มันจะเป็นพื้นฐานที่เป็นโครงสร้างของสังคมตรงนั้นอะมันน่าจะเป็นที่ดินนะเหมือนกับอสังหาที่ก่อนที่จะสร้างเมืองตอนนี้เมืองมันก็ยังไม่สร้างไงกำลังสร้างอยู่ก็น่าจะเป็นที่ดินเดี๋ยวจะมานั่งคุยกันว่าแบบเอ้ย แล้วที่ดินเนี่ยมันเป็นแบบไหนโอกาสความเสี่ยงอะไรประมาณเนี้ยก็คงมานั่งถกเถียงกันประมาณนี้แหละก็เป็นบรรยากาศเนาะเพราะด้วยความว่า อย่างที่ชัดเจนแล้วว่า Metaverse ที่ สุดท้ายแล้วอ่ะคุณค่าของ Metaverse อ่ะมันคือเรื่องของชุมชนแล้วกัน มันคือ สิ่งที่ เขาเรียกพฤติกรรมทางเศรษฐกิจนึงอ่ะที่มันสะท้อนมูลค่าออกมาได้ มัน อันเดิมอ่ะมันทำได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วเหลือแค่เรื่องของ branding เรื่องของสังคมที่เจอกันนี่แหละ ที่รอดูว่า Metaverse จะไปได้ขนาดไหนนะครับเท่าที่ผมได้จากไลน์นี้ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ